ยางรถโดนสกรูตำหน้ายางหายไปเป็นรัศมีเท่ากับเหรียญสิบบาทนะครับ
โอ้
บีควิกประเมินแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนเส้นใหม่ครับเพื่อความปลอดภัยจึงตัดสินใจตามนั้นอยากทราบเป็นประสบการณ์ว่าในกรณีนี้มีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมครับเอาประเด็นต่อมาคือสามเส้นที่เหลือใช้งานมาหนึ่งปีครึ่งแล้ววิ่งปีละ หมื่นแปดพัน นะฮะกรณีนี้เราสามารถขยับรอบเปลี่ยนออกไปได้อีกไหมครับเสียดายยางใหม่
อืม
อันดับแรกคือยางโดนสกรูตำแต่ทำไมหน้ายางหายไปเป็นเท่าเหรียญสิบบาทเลยเหรอ
มันสกรูจริงเหรอเนี่ย
แล้วตัวใหญ่มากเลยนะ
โห
สกรูน็อตพระรามสองมาครับเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแบบเหรียญสิบบาทจริงๆรูเท่านั้นจริงๆนะมันก็
เออ
โห
ควรจะเปลี่ยนนะยางอะ
ไอ้รูขนาดนี้ที่คุณควรเปลี่ยนนะ
ว่าแทงหนอนมันแทงไม่เข้าหรอมั้ง
แทงไปหลวมเลยนะ
หรือยังไงไม่รู้นะ เออมันมันต้องดูงานหน้างานอะไอตอนป่า
ไม่ คำถามคือคำถามไม่ใช่ไอ้เรื่องปะคำถามคือไอ้สามสามเส้นที่เหลือเนี่ยคือมันถึงระยะที่อาจจะต้องเปลี่ยนแล้ว
เออ
เออ
แต่ไอ้เส้นที่เพิ่งจะไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันยังใหม่อยู่แกก็เลยคงจะถามว่าไอ้สามเส้นที่มันเก่ากว่าเนี่ยเพราะพอจะยืดระยะออกไปได้อีกหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
คือถ้า
ใช้งานมาปีครึ่งละ
ปีครึ่งยังยังยังยืดได้
วิ่งมาปีละหมื่นแปดก็สามหมื่นหก
คือ คืออย่างนี้มันต้องดูก่อนว่ายางยางที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ย
เออ
มันมันเป็นดอกลายเดียวกันหรือเปล่าอ่ะถ้าถ้าดอกมันคนละลายกันเนี่ย
อืม
เวลาวิ่งไปเนี่ยไอไอพื้นแห้งๆเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่เวลาพื้นลื่นๆอ่ะ
อ๋อ
เวลาเจอฝนตกเวลาเจออะไรเงี้ย
เออ
แล้วการรีดน้ำมันไม่เท่ากันอ่ะรถมันจะมีแบบมีฉลับมีสะบัด
เออ
แล้วมันจะมีอาการที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้มั่นใจเหมือนเหมือนยางที่มันรีดน้ำไปเท่าๆกันสี่เส้น
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นมันมันต้องดูที่อาการก่อนนะสมมติว่าวันนี้ฝนตกเนี่ยคุณลองวิ่งดูดิว่าเฮ้ยคุณคุณมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อืม
ลองลองดูก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าอันนี้เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมาแบบหมื่นแปดแล้วคุณไม่ได้ขับรถเร็วมาก
เออ อ่
อืม
วิ่งแล้วมันเอ่อดูแล้วมันมันก็ยังโอเคอยู่มันรีดน้ำได้ใกล้เคียงกันเป็นดอก
า เออ
ลายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้
อืม อืม
ทีนี้ถามต่อนะสมมุติว่ามันถึงรอบต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม
ไอไอเส้นที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ตอนที่ยางยางยางมันมันมันโดนรูแล้วเป็นเหรียญเท่าเหรียญสิบอะ
อืม
ไอเส้นนั้นเนี่ยเอาไปเป็นยางอะไหล่ได้ไหม
ก็ได้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
อืม
โอเค
ถ้ามันไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ
เออถ้ามันไม่รั่วไม่ซึมอ่ะก็เอาไปเป็นยางอะไหล่ได้
อืม
อันนี้ก็แนะนำเพราะว่ามันมันน่าจะใหม่สุด
อืม
ในกองทั้งสี่เส้นนะฮะ
ใช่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 
เออ
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาแนะนำเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
เออ
คือถ้าไปโดนตะปูตำแบบอย่างเงี้ยแล้วแล้วป่าไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
อืม
ครับ
คือถ้าเป็นร้านเนี่ยเขาจะแนะนำเปลี่ยนคู่
เออนั่นดิ
คู่หน้าคู่หลัง
อ่าเปลี่ยนคู่
อะไรแบบนี้
เออ
ไม่อ่าถ้าไม่คู่หน้าก็คู่หลังอะไรอย่างงี้ก่อน
อืม
อ่า
สักคู่หนึ่งเพราะว่าเวลาซื้อซื้อยางเป็นคู่เนี่ยอย่างน้อยมันมันมันง่ายกว่า
ครับ อืม เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นคู่
ใช่ ครับ
อ่าสมมุติถ้าอย่างเงี้ยเวลาคุณเปลี่ยนเส้นเดียวก่อนเนี่ยสมมติบิ๊กพิกก่อนเอาเส้นเดียวก่อนอ่าแล้วพอเวลาคุณจะเปลี่ยนสามเส้นที่เหลือเนี่ยบอกอ่าขอซื้อยางสามเส้นอย่างเงี้ย
เออ
โอ้
หรือว่าคุณกะจะไปเจอแบบว่าซื้อสามแถมหนึ่ง
สามแถมหนึ่งไม่เอาแถมครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อะไร อะไรครับ
ไอ้สามแถมหนึ่งเนี่ยคือจริงๆมันคิดราคายางเต็มมาแล้ว
อืม
ไอ้โปรพวกเนี้ยเออมันไม่ได้ประหยัดจริงหรอก
เออ แต่ แต่เขาก็มาบอกเราว่าซื้อสามแถมหนึ่ง
คุ้มนะพี่
เออ
เออ
แต่อันนี้เคสนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็เปลี่ยนไปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าคุณก็อาจจะต้องซื้อเป็นชุดอ่ะ
แต่ถ้า
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นชุดแล้วก็เอายางเส้นเส้นเก่าเนี่ยไปเป็นนี่นี่เป็นยาง
อ่า อืม ตามนั้น
สแปร์แทนแล้วกัน
นะครับ